ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้พีชจะพาไปดูกับรถตู้นะครับผมเป็นรถตู้ Volks Caravelle นั่นเองตัว สองจุดศูนย์ TDI นะปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูกับเจ้ารถคันนี้กันเลยครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเล็กน้อยนะครับผมบอกราคาก่อนเลยราคาเราตั้งอยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับผมส่วนเลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นั่นเองป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ สามจุดหก ล้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆคันกันดีกว่านะครับคุณป้า ผมมาดูกันที่ภายนอกนะครับเริ่มจากเครื่องยนต์กันก่อนเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็น สองพัน ดีเซลเทอร์โบนั่นเองนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับมี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับที่ฉีดล้างไฟหน้าล้อนะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ดนะส่วนยางเนี่ยปีใหม่เลยเป็นยางปี สิบเก้า นะครับใช้ได้ยาว ต่อมามาเรื่องของประตูสไลด์กันบ้างดีกว่าคันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับแถมมีบันไดข้างเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงนั่นเองนะครับผมรถคันนี้ครับผมเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะแล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับที่สำคัญเลยเจ้าของเก่าแรปใส่ให้มาทั้งคันเลยนะครับเราตามไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับ เรามาที่ภายในกันต่อนะครับเริ่มจากเบาะกันเลยดีกว่าเบาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเพิ่งหุ้มมาใหม่มูลค่าหลายแสนเลยนะครับผมเรื่องของออปชันกันนิดนึงคันนี้เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะเป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับมีมาให้แล้วก็แอร์ก็เป็นออโต้นะครับส่วนเกียร์เนี่ยก็เป็นตัว ดี เอส จี ตัว เจ็ด จังหวะนั่นเองนะครับข้างหน้าก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูแถวสองมีออปชันอะไรกันบ้าง ก็อย่างแรกเลยเบาะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะ full size vip เลยนะครับผมก็หลายแสนนะครับนอกจากตัวเบาะแล้วนะครับผมที่ขนาดใหญ่แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าจอตัวนี้นะครับมี Apple CarPlay ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัว Android Box ด้วยนะครับซึ่งมันสามารถทำอะไรได้มันสามารถดู Netflix ได้นะครับผมนอกจาก Netflix นะครับผมมันยังสามารถดู Youtube ได้ด้วยนะครับผม สามารถดู Youtube ได้ด้วยนะครับผม ถือว่าครบครันเลยนะครับสำหรับที่นั่งด้านหลังนอกจากนี้แล้ว คันนี้ยังมีออปชันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอินเตอร์คอมนะครับผมที่สามารถกดเรียกคุยสื่อสารกับทางคนขับรถได้นะครับผมมีทั้งด้านหน้าหนึ่งตัวแล้วก็ด้านหลังหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ
It's been a long day Without you, my friend.
โอเคครับผมเราก็จะมาจบกันด้วยท่าสบายๆอย่างนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าคันนี้สบายมากไปต่างจังหวัดนี่เหมาะมากๆเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนที่สนใจรถตู้นะครับที่มีเพียบพร้อมแล้วราคาไม่แรงนะครับเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า สาม สาม ห้านั่นเองหรือว่าจะเข้ามาดูรถได้ที่ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับผมก็เปิด Google Map นะครับมาหาเรามาดูรถมาพูดคุยต่อรองได้นะครับเรามีส่วนลดพิเศษให้นะครับยังไงฝากทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ